สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอเรียกญาติเรียกพี่ๆแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อฮกเขียนหรือว่าเก้วครับ
ครับเรียกว่าที่ไหนครับ
พอ
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านลำทหารครับ
สามทหารหมู่ 5วัดบ้านเก่านะครับ
ครับหมู่ 5ตำบลบ้านเก่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
วัดใหม่เฉลิมพระเกียรติครับ
ครับก่อนหน้านี้ขออนุญาตสอบถามครับว่า ก่อนที่ทางวปอ66จะมาทำ ระบบโครงการตรงนี้ให้ใช้น้ำจากตรงไหนครับ
ใช้ที่สระข้างล่างนะครับ
หลังล่างน้ำเป็นไงบ้างครับ
ครับ น้ำเหม็นครับทั้งเหม็นทั้งคันนะครับ
เหม็น
ตั้งคันแล้วหน้าฝนก็ขึ้น
แล้วก็ไม่ค่อยพอด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนกัน
ในหมู่บ้านมีประมาณกี่ครัวเรือนครับ
ประมาณ 40 กว่าครับ
40 กว่า
40-50เนาะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ไม่พอใช้ก็เยอะค่อนข้างจะเยอะตั้งแต่วปอมาทำโครงการนี้ให้ได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับ อ๋อได้ใช้น้ำดีขึ้นเยอะแล้วก็มีความสะดวกสบายขึ้นมากครับ
น้ำสะอาดแล้วใส่ มี
น้ำสะอาดใส
ได้ใช้หุงข้าวซักผ้าอะไรได้ดี เพราะในสระน้ำมันขุ่นแล้วเหม็น
คือก่อน ก่อนมานี้คือกินข้าวไม่ได้เลย
กินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่ได้เลยแล้วก็ซักผ้าก็ไม่ได้
หุงข้าวไม่ได้ซักผ้าก็ไม่ได้
พอได้อันนี้มาก็ดีขึ้น
ถ้าได้นี่ก็ดีขึ้นใส่แล้วก็ซักผ้าก็สะอาดหุงข้าวก็ได้
กล่าวอะไรให้วปอฟังครับขอบคุณให้ท่านรับทราบปลื้มใจหน่อย
ผมก็พวกผมก็ขอขอบคุณที่วปอได้มา เจาะบ่อบาดาลให้ อยาก
ครับขอบคุณ
ครับ
อันนี้ลงมาก่อนนะทุกวันเลยไหมครับเนี่ย
มากรอกน้ำที่นี่ไปทุกวัน
ไงครับสะอาดดีไหมครับ
ก็ใช้ได้
พอไหมครับ
พอ
พอนะ เพียงพอนะครับถังหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
โอเคครับ
เมื่อวานสี่ถังเอามาสี่ถัง
โอ้สี่ถังเลย ใช้ทำประกอบอาหารซักผ้าได้
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เยอะ